ตกแลงมาก็หาอยู่หากินนะทุกคนเพราะว่าเฮาเกี่ยวข้าวเบิดมื้อเท่าค่ำมันสิบ่มีแนวอยู่แนวกิน เพราะว่ายามนี้น่ะอาหารการกินน่ะมันหลายเฮาหาหยังก็ได้อันนั้น อันนี้เอาไปใส่กระปูไว้กินมื้ออื่นเพราะว่ากระปูยามนี้น่ะมันมัน
เดี๋ยวกระปู
อันนี้สิเป็นอันเหยื่อต้มอันนี้ให้สลัดชิมดูกบสิกินหยัง
<laughs> กายบางใดนี่ยังวินหัวอีพ่อเราสิใส่อันนี้เลย
แต่ตอนนี้พอเราสิใส่แต่ใกล้ๆเพียงนะทุกคนเพราะว่าเฮาขับรถไถแก่ข้าวมาได้หม้องนั้นเด้นะได้หม้องอัน
ไม่ใส่
กบงานแยงน่ะกบเต้นเรื่อยๆ
อืม
เวลาเฮาขับรถแล้วกบมันสิย้านมันสิเต้นเห็นเฮาก็โตมัน
บ่แม่นอันเอาไปขังไว้ในอันเถียงแล้วมันแล่นออกเอ้ยมันออกจากคุจ้ะ
นี่ล่ะคนข้างๆเพียงนี่บ่แม่นหยังหรอกกบก็บ่ได้หลายดอกแต่อีพ่อเราว่าขี้คร้านไปไกล
<laughs> ฟอดใส่แปนลีลอ
นี่
อิหยังเกาะ
<laughs> สั่นไปสั่นมาลิฟต์เข้าคู่
คิดเดียวว่ากบ มันสิมีติ
นี่ทุกคนมามาเบิ่งสูตรอ้าวบ่มีอันพลอยแป้ง <laughs> เดี๋ยวเอาพลอยก่อน <laughs> ได้แต่มันบ่ขาย
มาแต่นาเมื่อยๆพี่น้องใส่ตุ้มกบต่อยแต่ก็อีพ่อเราใส่น้ำมันฝนตกมันหลายมื้อแล้วมันคือสิถือเนาะพ่อเนาะ
เขา
ฮะ
เขา
ยามนี้มันเข้าตุ้มตัวเราใส่บ่นั้นก็ยังเข้าเนาะบักหลายนี่
อิหยัง
อีพ่อเราว่ายามนี้มันเข้าพันเด้นะทุกคนอันนี้คืออันหูกระปูเด้นี่บางทีแบบอ่าอีพ่ออาจสิได้กระปูแทนกบก็ได้
กบนะ ขุดเป็นได้ เดี๋ยวจุ่มน้ำก่อน
จักแม่นมาเฮ็ดหยังมาเป็นภาระ
พละของลูกหลาน
อีอันแหลมกับบักน้อยมาให้กำลังใจให้กำลังใจอีพ่อ <gasps> อุ้ยพี่น้องเนี่ยผู้ปากเป๊ะๆอยากคือกบปากตุ่มละ
เอ๊ะ
อืมเอาวิดน้ำใส่ให้มันเปียกเฮ็ดหยังใส่ขุดกระปูขุดนั่นนี่บ่ได้ดอกต้องขุดบ่แห้งๆขุดในน้ำบ่ได้
บ่เลิก
ถึงมันสิเลิกถึงมันสิตื้นก็บ่มีไผจกเอาดอก
ครบมือ
บ่แล้วมันมีแต่ขี้ตมคันกบน่ะเขาจกขี้ตมก็กระปูน่ะบ่มีไผจกดอก
ลมผ่านมาวีๆทุกคนแบบลมก็สิเข้ากล้องดังกู้กู้แต่บ่แม่นงูเห่านะทุกคนเป็นลมซื่อๆ
จักหลังก็หาหลัง
ตุ่มหาลังถึกลังละหาหาหาเซาหา
หาหลัง หาหาบ่หลังมันละบ่แลหาหลังมื้อนี้ก็หาโตคันบ่ก่อไปใส่คลิปลั่นมื้อนั้นมาได้เต็มต้ม
ก็ท่าเบิ่งท่าเบิ่ง
ปล่อยไปบักหลายนะพี่น้องตัดถิ้มอยากอายพี่น้องมื้อนั้นน่ะ
แต่ก็บ่แน่ทุกคนแบบคือแบบหมานี่หมามันดังดีมันถูกกินนั่นมันถูกกินเหยื่อต้มมันถูกกินนั้นมันก็สิควัดควัดเอาไปกัด
กินกบ อืม มื้อแลงมาเยี่ยงบ่ใส่เสียงใกล้ๆอันตุ้ม
มื้อแลงแล้วมาเยื้องเอาเนาะทุกเอาไปใส่เองบ่บัดนี้อ๋อ
<laughs> เราว่าบอกให้เธอเบิ่งให้ถ้าเบิ่งแหละ
อ่ะ แล้วดมดมดมเหยื่อให้ เอฟ ซี เบิ่งดู
บ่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  รถไถเหยียบมานทั้งรถมานทั้งคน
มันถือกลายจนตุ่มแปรกับไปว่ามันพอมันคือ
<laughs> บ่มีปัญหา
อืมหม่องนี้คักเลยเนาะ
ให้ใส่
นี่นะ
อืม เดี๋ยวเบิ่งบ่เกาะใส่เองค่ะพี่น้อง
เขาบ่เอิ้นว่าทะเลเขาเอิ้นว่าทำทำเล
ทำเลดี ลงไปในใส่น่ะ
ว้าวว้าวว้าวมาใส่อยู่ที่
บ่ก็เดี๋ยวใส่
อืมไหหน้านี่ก็เป็นตาใส่
อืมใส่ซะเนาะมันนี่แหละบ่อนใดก็เป็นตาใส่ มันสิมีติ มีบ่
ทั้งพี่ก็มาทั้งพี่ก็มาทั้งพี่ก็มาแบบ เขาเอิ้นว่า
อืมกุดกุดซะก่อนมื้ออื่นจั่งมายาม
เฮ็ดอะไรวะ ลืมเลย
มันคือแห้งแล้วล่ะก็แห้งอยู่
ฮะ
พอดี เออจื่อได้อยู่พี่น้องปีกายนี่บ่เกาะใส่กับทีมงานน่ะได้น้อยเดียว อีพ่อใส่เต็มตุ้ม
บ่หลายปานใดเนาะว่าอีพ่อใส่บ่ถึกหลาย
แต่เกาะอยู่ฝั่งหน้าเขาบ่ยะปีกายนี่เราใส่แล้วหลาย น้อยถูกเยอะถูกเยอะ บ่คอมเมนต์ดอกเพิ่นว่า
ถึกกับปานสิได้กินนำ
จักสิอั่นจักสิได้หรือบ่ได้พี่น้องบ่เกาะมาใส่ตุ่มมายืนให้กำลังใจ <laughs> ตกใจ <laughs> ยกขาหน้าขึ้นขาหนึ่ง เบรก
ตกใจขี้ดินนะ
ตกใจว่ามันเฮ็ดหยังวะ ลูบหลายก็บ่คักว่ะ
นี่ทุกคน กะกะกะแบบคนมานหั้นนะแบบ
ก้าวแรก
เราต้องแบบใส่แบบมั่นใจในตัวเอง
ขี้โม้
ลองผิดลองถูก
ขี้โม้ เขาเลือกจีบสาวน่ะบ่เป็นห้องเป็นสองห้องไผ
แม่นถูกผู้สาวถิ่มดอก
อืม ถึกถิ่มถึกถิ่มถิ่มสาวนำ <laughs> ลุกมาหยา ลุกแล้วแล้วไปให้งัวกิน
นี่
ใช่หลายโพดพอดี
ตกแต่งด้วยระบบออร์แกนิก
มื้อแลงนะพี่น้องเชื่อบ่อิหยังเขามากินนะงูตาแห
พวกหันงูเขาต้มมาเชียด
ปิ้งงู ลองเอามือแหย่เข้าไปดูก็กบมันจะออกมาบ่ คันมือออกบ่ได้แสดงว่ากบออกบ่ได้ โอ้เป็นใจบักหลายนี่ กระปู กระปูกินนะ
นี่แหละทุกคน คนมานนะบ่เว้าหลาย
อืม ใจบ่ทรงอยู่ในนี่ใช่แล้วนะบอกก็อาหารหกลัดสิบ่ไปนะ
มื้อนี้เปลี่ยน
สบายดีทุกคนยังบ่ได้สบายดี
มื้อนี้เปลี่ยนพานนะทุกคนใส่พานโลงเอ้ยบ่แม่นใส่พานเอิ้นว่าพานหมี เปลี่ยนพานล่ากบ เรื่องการใส่ตุ้มนี่บ่มีทฤษฎีตายตัวเนาะทุกคนหม้องใดกบหลายหม้องนั้นตุ้มเอ้ยหม้องใดกบหลายหม้องนั้นได้กบหลาย
อยากถามปัญญาได้ความรู้จากบอกกออิหยังใส่เนาะแต่ว่าเห็นอยู่เขาใส่ของใดนี่
นี่ทุกคนแบบเฮามาลุ้นนำกันว่าสลัดใส่นี่สิถูกหยัง
ใส่บนเป็นแปลนนี่แหละพี่น้อง
เฮาอยากเว้าอยู่นะทุกคนว่าคือใส่ในน้ำแท้แบบสูตรไผสูตรมันน่ะนะ
<laughs>
อีพ่อแล้วก็บ่เคยพาใช้นั่นนี่ดอก
น้ำโพด
บ่ได้ไปไสดอกเนาะทุกคนมื้อนี้ก็มืดอยู่ในหม้องเสาลัดนี่แหละ
<laughs>
<laughs> นี่ทุกคนอันย่างมาเสื้อสีชมพูเฮ้ยเสื้อเสื้อสีบัวน่ะเป็นอันพ่อสะพรเนาะเพิ่นมาแต่ใส่เบ็ด
บ่แม่นพ่อสะพรนักล่ากบ
พ่อ นักล่ากบหมานที่สุดในบ้านนะทุกคนคือพ่อสะพรลูกสาวก็เบิ่งเอาแบบบ่ฮู้เคล็ดลับตัวนี้นะเขาเจ้าบ่ขายสูตรมันเป็นสูตรตายโต
กบเห็นราคาสั่นเลยเนาะ
<laughs> กบบ่แล้วกบเห็นเอาเต้นน้ำลังอย่างยุ่งอืมมีเลงมีเลง
ทางนี้เด้อทางต่ำมัน ทางต่ำมันบ่
ไผสิไปบอกบ่สูตรไผสูตรมันคันถูกเขาก็บ่ได้ย้องเฮาเขาก็ว่าเขาหมานคันบ่ถูกเขาก็ว่าเป็นนำเฮา
เอาใส่ทางใดนี่สรุปแล้วนี่นี่
ฮัลโหลทางไหนกัน
<laughs> มันก็สูงโพดอืม
ฝนตกบ่
ฝนตกบ่
มันสิบ่พัดเบ็ดในห้วยไปเบิดบ่
น้ำน้ำคือไหลมาเลย
บ่ให้ไปย่างนำบ่มื้อแลงนะแล้วแต่เราวะใจสปอร์ตเลยนะทุกคน
มันก็บ่แม่นทางมันเด้ทางเดียววะ
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะทุกคนว่าทางหน้าตุ้ม <laughs> เพิ่นเฮ็ดจั่งใด
มันแม่นทางมันอยู่เออตัวนั้นแหละแล้วเกิดได้หลายอยู่กบนะ
อ๋อ
คือใส่หมาน
เดี๋ยวโลไป
พี่น้องคันคันใส่แบบบ่อนน้ำมันลัดยันว่าแบบน้ำมันหลายแล้วยันกบมันลงน้ำยันมันเน่า
ใส่ใส่ก้อนพอได้พ่นเกี่ยวเข่านะ
เว้าคือหลาย
เขาก็ใส่เกี่ยวนั่นนั่น
บ่ลูกซ่อนใส่ใส่แล้วมันจั่งสิได้กบหลาย
จังแล้ว
โอ้
เคยใส่แต่เวทเนาะลุงแน่ลุงเราก็บ่บอกนี่ทุกคนพอสะพรสิได้แล้วเกี่ยวเขานะ
สบายดีบ่เฒ่าเพิ่นว่า เอฟ ซี
ยังเขาของก็เกี่ยว
อ๋อ
เข่าสองสามมื้อ
หาแห่งกระเตกละเกี่ยวสี่มื้อ
เอามาเอามากินด้วยกี่กระเด็น
หาแห่งกระเตกละเกี่ยวสี่มื้อพู้นยังบ่แล้ว
เคล็ดลับในการใส่เบ็ดมานะเราต้องเบิ่งเหยื่อนะทุกคนปอด
เราปรุงมัน
โตบ่เริ่ม
บ่เราปรุงข้างแน่ใส่ปลาแดกแป้งนัว
ใส่แป้งนัว ข้าวคั่วหมักพริก
อือ บักพริกเพิ่นใส่บักเล่นนำอันนี้ฮะ
แต่พ่อกบมีแต่ตัวซบแดงๆมันเผ็ด
ใส่ตำบักหุ่ง
<laughs> นี่
อำนี้ก็แล้วเด้นี่
นี่ทุกคนตอนนี้ก็ตุ่มสลัดกับเอฟเพฟอยู่ใส่ได้ใส่ได้มันคำได้กดดันเลย
แน่ใหม่ดิ
ไม่กันนะคุ
กู้
เดี๋ยวเราสิตัดไปเนาะทุกคนตัดไปตอนแล้ว
เป็นไปเนิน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 
กูโปงมึงนะ
นี่ทุกคนแล้วแล้ว ตุ่มซอ ลัดแห่งบ้านนาอุดมไซ
มันบ่ก็ผิดกฎพี่น้องเมื่อกี้นี่มันลัดเทใส่ทางหลังตุ่ม บ่เป็นหยังดอกพี่น้องบ่ได้คาดหวังหยังมากมายเนาะอยากโชว์ฝีมือซื่อเนาะพี่น้องถึงเราสิบ่มานแต่เราได้เฮ็ดเนาะพี่น้องแต่ก็ยังดีใจกว่าเราบ่ได้เฮ็ดเนาะ ยังโถกใส่อยู่พี่น้องย้านบ่ได้หลายจัก ยังเว้าอย่าบอกนะว่าสิยกกิน <laughs> อ้อพี่น้องหลังนี่นะคันแม่นว่าคันแม่นว่าลูกสาวหลาก็มุ่นขอน จึงมามาเบิ่ง
ตูดเป็นตูด
นี่ตัวนี้แหละสิมาคาบตุ่มนี่นะก็มีอยู่ก็มาคาบตุ่ม
มี
มีบ่
ตลอดข่าวเอาไปกัดจนมุนเบิด
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนราตรีสวัสดิ์นี่ก่อนเนาะทุกคน
อย่าบอกนะว่ามันตื้นตัน
มื้ออื่นเช้ามาแล้วมาลุ้นแต่ดึกๆคัน
นี่นี่
คันของสลัดถึกนะสิเช้าใส่ตุ่มเลย
<laughs> กูเหนื่อยมาเด้อก่อนเลย
แต่คันของเฮาถึกนะ
สิใส่ตลอดชีวิต
บ่ <laughs> บ่มีหยังเนาะทุกคนโอ้ยลิ้นว่าหัวซื่อๆเดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นนำกัน
ก็ นั่นแหละจังว่าให้เบิ่งแล้วเทื่อหนึ่งเดี๋ยวนี้นะมาสิขับทางตุ่มไปเอิ้นมาเออไป เมื่อทุกคน
มาบ่ครับ สบายดียามเช้าทุกคน หลังจากที่เฮาว่านนี้เรา เอาตุ่มไปใส่เนาะทุกคนกับเอื้อย ตอนนี้ เช้าแล้วทุกคน น้ำหมอกก็ตกน้อยหนึ่งมื้อนี้อากาศเย็นเย็นมื้อนี้เราสิพาทุกคนมายามตุ่ม มาเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ เอื้อยอยู่พุ่น มายามล้างทางนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันเนาะทุกคน มื้อนี้สั่นๆหน่อยจักหน่อยเพราะว่ามันหนาว ยังบ่ได้ลูกจึงว่าตัวเราว่ามันสิได้ลูกนี่ ยังตัดหญ้าดังเลยลั่นลั่น เสือได้อ้อได้อ้อ
<laughs> คิดว่าได้
อืมว่าแต่นี้เหยียดเคียง
มาเอาไปแล้วจ้ะ
มาทันได้ไป ตุ่มยังหลังนี่นะจัดเต็มเรื่องเหยื่อ
คือเหียงแต่บ่มี
มีห้อยกบเต็มอยู่ทางน้ำ
ก็นิ่งพอ
มันกินแต่ทางหนาเฮาใส่ทางหนาหลายอยู่หอมสิบ่เข้า หากกบน่ะอยู่ในในนี่แล้ว
นิ่ง บ่มี เจอตัวเดียว
ถึกตัวเดียว ตัวรถโคมมันนะไปจัก <laughs> สองบ่
ตัวเดียว
ถึกตัวเดียว ได้ตัวเดียวนะทุกคน
ตัวเดียว เป็นเศษอาหาร ล้างไรกับกบไป
คือหอยเต็มอยู่ทางหน้านะ
มันมากิน
มันกินอยู่ทางหน้าซะก่อน ตามทางกดมาอีกวันนี้ให้มันลงทางกด
โอ้ย เอาไปไว้เที่ยงก่อนเนาะ
เอ้ย
เอา พวกนี้แหละมาดมมันจังบ่หลายตัว มันยังใส่เหงื่อเลยโย เอาแป้งอีกว่า
อืมจะเบิ่งอีก
เบื้องหลังห้องพ่อไปพี่น้อง
คิดว่าสิถึกหลายได้หลายนี่นะ ว่ามันยังดอกใส่เหงื่อหลาย
ไม่เหงื่อละไอ้โฟโฟอันเกี่ยวแล้ว
<laughs> ยามนี้นะค่ำไวแล้วก็ แจ้งไว ตะเว็นขึ้นไว
มีแต่หอยหมา
ใช่ บ่มีฮอยกบเพราะฮอยซ้ำนี่นะ
นี่แหละหอยหนูบ่
ใช่บ่ได้มี
นี่นะ
บ่บ่มีฮอยกบซ้ำ
บ่ถือ
บ่ถึกฮอยกระปูก็บ่ถึก
อืมมันคือบ่ถือว่าอีพ่อสิบ่มา
ใส่ใกล้
ใจโหด
อืม
เราสิการไปของวันละเมื่อยเนาะ
อืม นี่หอยสิหักไม้นี่ไว้ หักไม้ใกล้ๆ
ได้แก้มือใหม่เด้อเหรอ
หอยวิดหมา
ชีวิตพวกพี่บ้า
แต่สิ พอกินอยู่บ่ <laughs> สองหลังได้ตัวเดียว
มันบ่สอนเขากัน ลุงซ่อนสำเนาะ
ของพ่อสะพรถึกหลาย
เขาตัวนี้มันตาย บ่ตายเนาะ
อืม
เป็นน้ำพันเขาเลย
เออ
เป็นที่มันเลย ที่โตยัง
งาคือแห้งแท้
จะโทษทีตัวนี้แห่งบ่มีหอยยัง
มันโคกโพดบ่
อืมโคก
คือมาเบิ่งกันดูกบมันซ่อนหอย
บ่มีอ่ะอืออันมันใส่แต่อันโคกโพดเนาะ
ดู
ขี้ต้ม
บ่ถึกทุกคน
<laughs>
สลัด <laughs> มันใส่ไก่น้ำโพดเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งของสลัด
ใส่เบ็ดเอาถือง่ายกว่าเนาะ
อืม
ถือหลายหอมถือปูลัง
ว่าอันนี้ก็คันใช้เป็นก็ถึกหลาย
ถือหลายกันเนาะบ่มันยังน้ำลายเลย
น้ำทันได้ขอนคันน้ำขอนน่ะถึกหลายใส่ตุ่ม
อันนี้น้ำยังลาย
เดี๋ยวเรามาลุ้นหลังแรกของสลัดตั้งแต่เกิดมาก็เคยใส่ตุ้ม <laughs>
แห้งบ่จ๊ะ
แห้งสิท่วมเลยเบิ่งแต่น้ำ
แห้ง
แห้งบ่บ่แม่นท่วมบ่โอ้ใส่อยู่กลางเทือกเขาอิสราเอล
แห้งตัวนี้แห้งคัก
มันบ่ได้แห้ง
โอ้
มีหอยอยู่
หอบ่มีหอยหยังซะ
กระปูก็บ่เข้า
เออบ่หวานเบิด
ขนาดกระปูยังเมิน
บ่หวานเบิดกลุ่มเดี๋ยวนี้นะอยู่แห้งโพดพี่น้องโอ้ออด
บ่ส่ำนี้น่ะพอดี
ขี้ตมอ่ะ
บ่มีหยัง
ถือกบตัวหนึ่ง <laughs> เอามันเข้ามาถึงได้วะ
ถึกเสย โอ้ตัวใหญ่เติบโอ
เอ้
หมานเสย
อมันมันพี่น้องมันมันเสยนะถือกบ
ถึกเสย
เอามันคือบ่เห็นมีหอยมันจ้ะ
จากมันเข้าแต่หัวแรงไปจากแล้วหอยมันลึบ
จั่งใดวะ
แล้วทางนี้ก็ได้มาเดี๋ยวมาลุ้นหลังสุดท้ายคนอยู่หนอง
เขาพอเกาะเนาะ
ของสลัดถึกตัวเดียว
เดี๋ยวจะบอกเกาะยามเองเป็นไผใส่กบหลังหลังนี้ก็โตมันแม่นอยู่ว่ากบหลายแม่นพ่อจะพ่อทั้งเสือทั้งหลายใส่เกาะกบแล้วช่วยรถหลังตรงมามาเดี๋ยวมาหลุดหลังของบ่อเกาะพี่น้องให้เพิ่นยามเองเพอรัดยามได้หลังบางทีเขาอาจสิเว้าในใจว่าเป็นน้ำเอื้อยแหละยามมันเลยสิช่วย
โอ้โตอยู่ซั่นเนาะ
โต <laughs> ใส่เบ็ดเอาคือพอสะพอดนี่ได้หลายเนาะทุกคนยามนี้ เราบ่ได้ใส่เราบ่ได้เกี่ยวข้าวบ่คือว่าแหละเกี่ยวข้าวเขาสิเกี่ยวกลางคืนเนาะ
คนเราก็ต้องมีเวลาให้ตัวเอง เรายังมีเวลาให้กบให้เขียด
<laughs> เวลาหายเวลาลา
อ๋อเถอะมีหอย
ห้อยขย่มอยู่
หอยเดียว <laughs> มีหอยนะทุกคน
อืมห้อยกบ
บ่ฮู้ว่ามันสิเข้าหรือบ่อันนั้นก็อีกอีกอีกอันหนึง
อืม อันหนึ่งง่ายขึ้นดูทำตามตาม
คึมอุ๊ย
ใจห่อนไม่เยอะ
ว้าว ตัวเดียวคือเก่า <laughs> ถือกลางละโต
เกือบแม่นถือลังลาโต
อันง่ายได้ตัวนี้นะ
ไงบ่
จักเลยให้มันดินแห้งซื่อ
เจ้าก็กบเฮาจ้ะสับสิล่างนะผูกน้ำเลิก
ๆว้าว เอาอาหารลงให้มันกินก่อน
ให้ปลาบ่มีอยู่ปลาน้องนี่
บ่มี
ฮู้ได้จั่งใดว่าบ่มี
ฮะ
น้ำลายบัดนี้
แนมมึงชื่อก็ฮู้ว่าบ่มีเด้อีกตัวหนึ่ง
ทำกันห้องเฮาแหละ
แน่ทุกคน
เจ็ด
สรุปได้สามตัว
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เดี๋ยวก็มีพี่น้อง เอฟ ซี แนะนำมาแล้วว่าใส่แบบใดจั่งสิมัน แต่ละบ่มักให้แนะนำพี่น้องมาใส่ให้กินดีกว่า บื้อ
<laughs> บอกรู้ขนาด
<laughs> เอ้าแม่นแหละแนะนำหมดบ่เห็นได้จักเทื่อเนาะคันสิมาใส่ให้กินน่ะได้กินเด้อพี่น้อง
กบมันบ่หลายทุกคนคันกบหลายนะสิถึกเต็มตุ้ม
บ่หลายแต่ บ่หลายแต่เฉพาะบ่อนเราใส่แหละเนาะ
เออบ่หลายแต่มันใส่ของคนอื่นใส่
บ่อนบ่อนพอสะพอนใส่ก็บ่หลาย
หลาย <laughs> บ่แม่นเป็นนำเราดอก แบบมันมันบ่ถนัดเนื้อปลาอัน
ปะ ปลาตอง
เออมันบ่เคยกินปลา
ปกติปลาซิวเหมาะเหมาะ
อืมบ่เคยกินปลาตอง <laughs> มันมัน บ่มักมันย้าน
มามาเบิ่งอยู่เรือนเนาะพี่น้องกบไผสิตัวใหญ่กว่ากันเนาะ
ย้านเป็นเบาหวาน
เดี๋ยวสิมาเบิ่งคนบ่หมานแกะตุ้มพี่น้อง
เดี๋ยว
คนบ่หมาน
น่าเขาเอิ้นว่าเฮ็ดบาปบ่ขึ้น
บ่หลายโพดมันก็เต้นไปแหละ
อุ๊ยบ่เห็น
ตุ้มฮัก ตุ้มฮัก มักง่ายพี่น้องเพิ่นดึงนี่สิดังแกะลงเลยแต่ว่าเห็นว่านี่เขาถามซื้อเฉยเด้อเนาะก็เนาะเราขี้คร้านสานขายเรา
โอ้
สานยาก
ออกมาสิ
เปื้อน
เอาหัวหั่นน่ะปอดออกมาน่ะ
ตัวเดียวเด้คันหลายตัวน่ะบ่ยากนะนี่
โอ้ก็เสียงกวกๆอยู่ต้มมันดอก
มันดอกมันถึกฝน
อืมตากฝนไว้มันดอก
หากบ่มีเบี้ยได้มีแต่ดอกอืมมันคือบ่เต้น
มันสิเหลือสิบ่เต็ม <laughs> มัน
อืมเจ็บสาร
น้อยโพดหม้องโหออกนะมันก็แลบๆอยู่
มันคือบ่ถึกซะพอ
อืม
น้ำบ่ฮ้อนคืออีพ่อว่า
น้ำบ่ขอน้ำบ่อยากเข้าตุ้มใจอยู่พายแล้วดุดนะถึงหลาย
ขายลูกจะลุ่มมาจะตุ่มตุ่ม
อืม
บ่เราเบ่งน้ำมันเกี่ยวข้าวเนาะ
เอาไหมซะ
แถวนี้มันบ่มีน้ำลาย
กบทันได้โฮมมันหมดนะ
แหน่เอาแม่บักอันนี้พัด
เอาเลย นะ
มันบ่แห่
รู้จักความ
มีแต่กบส่ำกันเบิด ยังเหลือตัวเดียว ตัวนี้น้อยกว่าหมู่ นั่นๆโอ้ยมันเปื้อนหั้นนะ หมาก็ได้ <laughs>
โอ้ย จะออกไม่ออก
เด้ออกมาเลยเด้ เพิ่นก็คุบเพราะเพิ่นอีกระวังกบย้านมึงเด้อ
โอ้ยคือพี่ปอบข้าวต้ม <laughs> จะออกไม่ออก
เบิดแล้วพี่น้อง
ต้มหาลางได้ครบสามตัว
สองตัวไปไส
หึ
สองตัวมันบ่เข้า
บ่ <laughs> มันหายกำหนดให้ส่ำนี้ ของสาวแปกับต้นน้อยกว่าหมู่
มันประมาณ กินคนละตัว
ละโต
เป็นจั่งใดแก้มือใหม่บ่
เดี๋ยวมื้ออื่นเราสิพาไปเบิ่งพ่อสะพรใส่เบ็ดเนาะทุกคน
อืม
แล้วก็สิใส่เองนำ
คันสิเบิ่งซื่อซื่อพัดบ่ได้เนาะ
ใส่เบิ่งซื่อๆเพิ่นบ่ได้กินต้มกบ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเลาใส่ต้มนำอยู่ในอั่นในห้วยกบมันตัวใหญ่แล้วทุกคนเพราะว่าช่วงเราใส่แต่กี้นะกบมันบ่ทันได้กินเบ็ดเขาเอิ้นว่าช่วงนั้นน่ะกบมันยังน้อยแบบมันเห็นอยู่เบ็ดน่ะมันบ่อยากกินขี้กระเดือนปานใดแต่ว่ายามนี้มันแบบ
อืม
เริ่มกินขี้กระเดือนแล้วแล้วก็มันแบบมันต้อง
อืม
เฮ็ดให้ร่างกายมันน่ะมีอาหารหลายมันจั่งสิได้เข้าไปอยู่เบ้าเข้าไปอยู่รูเพราะว่ายามนี้มันใกล้สิเบิดฤดูฝนแล้วกบมันกำลังเริ่มสิเข้ารู
อืม
แต่ว่าปีนี้เนี่ยฝนตกหลาน้ำยังหลายเนาะทุกคนแต่ว่ามันเลยแบบมันเลยบ่เข้ารูกบนะมันยังอยู่นำป่าหญ้าอยู่ มันยังบ่ทันได้เข้ารูเวลาเราเกี่ยวข้าวก็สิบ่เห็นผงกบแล้วก็สิบ่ได้ ขุดกบก็บ่ได้เพราะว่ามันน้ำยังเต็มไร่เต็มคันอยู่กบมันก็ยังบ่ทันได้โฮมอีพ่อว่าอีพ่อพาเว้า <laughs> จั่งใดก็ ถ้าติดตามคลิปต่อไปเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ลา ท่านผู้ชมไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บาย <laughs>